สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราขอแนะนำปั๊มน้ำมันไฟฟ้าตัวเลข สี่ หลักของสมาร์ทนะครับ รุ่น เอส ที หนึ่งสองสองสี่ บี ดับเบิลยู นะครับ ใช้งานได้อย่างสะดวก มอเตอร์ขนาด ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ สายยาวขนาด สี่ เมตร สามารถปั๊มน้ำมันได้ หกสิบ ลิตรต่อนาที ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ราคาเพียง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทต่อเครื่องนะครับ ปั๊มน้ำมันที่ใช้แบตเตอรี่ทั้งรุ่น สิบสอง โวลต์ และรุ่น ยี่สิบสี่ โวลต์ ปั๊มน้ำมันได้ สี่สิบ ลิตร ราคาเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า สาม ห้า เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด สั่งซื้อลงชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับ